สี่เพื่อนตำรวจครับนำทางด้านของบางกอกกลาสครับห่างเป็น3-0แล้วครับในครึ่งเวลาแรก
มาดูคู่นี้กันต่อครับดาวิดบายิฮาคล่องเลยทีเดียวครับแล้วก็พาบอลออกไปจังหวะนี้ไพศาลไปกระแทกจากด้านหลังครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์โดยทันทีครับ ไม่ให้เล่นเร็วครับ ผู้เล่นของชลบุรีตระกูลฉัตรให้ไปที่ทาตีครับ ทาตีจะถ่ายโอ้ไหลมาให้บายิฮาจังหวะนี้ครับแล้วได้ยิงโอ้เป็นประตูของฐานบกเลยครับดาวิดบายิฮาครับ ลงเล่นเป็นเกมแรกและทำสกอร์ได้ทันทีครับจังหวะนี้ โอ้โหถือว่า กองหลังของชลบุรีครับค่อนข้างพลาดในจังหวะประกบครับ
เนี่ยครับการจ่ายบอลของทาตีศรีหาครับมีประโยชน์มากครับดูครับจังหวะนี้นี่แทงระหว่างคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับ ของชลบุรีครับหลุดเข้าไปยิงที่เสาแรกครับ
ถือว่ายิงได้อย่างเฉียบคมครับ ดาวิดบายิฮา หมดสุดที่จะสินทวีชัยจะรับได้ครับตอนนี้ชลบุรีเริ่มตกในสถานการณ์ลำบากแล้วเอาจังหวะนี้ครับเดฟซิมสันหลุดขึ้นมา ได้ยิงครับแต่ว่ากองหลังของทหารบกก็สกัดไว้เจษฎากรอาทิตย์สุนทรพิษ อาทิตย์ให้ไปที่เจ้าบัวเจษฎากรให้ไปที่เอกพันธ์อินทเสนครับหลอกจังหวะนี้ได้แล้วแต่ว่าจังหวะนี้เป็นยังไงครับผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษครับ โอ้โห ตระกูลฉัตรทองใบครับทำบ้านเสียจุดโทษในจังหวะนี้ครับแล้วก็รับใบเหลืองเป็นคนที่5ของทหารบกครับ เป็นจังหวะที่เอกพันธ์ครับเลี้ยงลุยเข้ามาครับหลอก วันชนะรัตนะไปหนึ่งจังหวะแล้วก็ไปโดนตระกูลฉัตรทองใบสกัดล้มลงครับ
นี่ครับ
ฐานนักเตะฐานบกนี่ไม่ค่อยพอใจครับไปบนผู้ตัดสิน
จนได้ครับชลบุรี บุกอยู่นานครับ
นี่ครับ คนทำจุดโทษมาดูจังหวะนี้ครับหลอกวันชนะไปแล้วครับแล้วก็โดนตระกูลฉัตรนี่ขวางทั้งตัวเลยครับผู้ตัดสินเลยให้จุดโทษครับ
แต่กุลฉัตรมานี่ก็เบรกแล้วนะครับแต่ว่า
ไม่ทันครับ
ไปโดนทางด้านของเอกพันธ์อินทเสนครับ
อ๋อไม่ใช่ตระกูลฉัตรครับเป็น จักริดเรืองสันเทียครับจังหวะนี้ ที่มาเบรกเกมลูกนี้ครับแต่ว่าตระกูลฉัตรนี่ไปโวยวาย มาได้จุดโทษในนาทีที่80ครับ เอายังไงครับเนี่ย ผู้ตัดสินครับต้องเคลียร์นักเตะทหารบกออกไป จักรพงศ์นี่ยังไม่ยอมครับอารมณ์ยังขึ้นอยู่ มาลุ้นจังหวะจุดโทษจังหวะนี้ครับ อาทิตย์สุนทรพิษจะเป็นผู้สังหารครับ อาทิตย์ครับจะเจอกับโคชิจุน อาทิตย์วิ่งเข้าไปแล้วยิงครับตรงนี้ชนคานครับโอ้โหจังหวะนี้ พลาดกันได้ประตูตีเสมอไปอย่างน่าเสียดายครับสำหรับ chonburiFC ครับอาทิตย์สุนทรพิษยิงลูกจุดโทษลูกนี้ไปชนคานครับ ฐานบกจะโต้กลับเลยครับทาตีแต่ว่าเจษฎากรเหมแดง ช่วยกันได้ครับ โอ้โหฐานบกนี่กำลังใจล้นหลามครับตอนนี้ เซอร์จะเด็ดครับถึงกับเครียดเลยครับไม่ได้ประตูจังหวะนี้ดูอาทิตย์สุนทรพิษยิงจังหวะนี้ครับ โอ้โห ชนคานเต็มๆ ไม่น่าพลาดครับจังหวะนี้จังหวะจุดโทษแต่ว่าเกมกดดันครับ อาทิตย์ผู้รับสังหารจุดโทษจังหวะนี้ครับยิงไม่เข้า